สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่ง นำโดย นายบรรเจิดกลิ่นจันทร์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่ง บริหารจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ด้วยค่านิยมขององค์กรที่ว่า บริการเด่น เน้นทีมงาน สรรสร้างคุณภาพ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
บริหารจัดการศึกษาในสามอำเภอได้แก่ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ อำเภอชนแดน และอำเภอวังโป่ง มีสถานศึกษาในสังกัดทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด โรงเรียน แบ่งการบริหารจัดการสถานศึกษาออกเป็น สิบสี่ กลุ่มโรงเรียน ในเขตอำเภอเมืองเพชรบูรณ์มี แปด กลุ่มโรงเรียน อำเภอชนแดนมี สี่ กลุ่มโรงเรียน และอำเภอวังโป่งมี สอง กลุ่มโรงเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่ง มีบุคลากรทางการศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษาทั้งสิ้น แปดสิบเอ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ระดับสถานศึกษาทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ คน มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเก้าพันหกสิบ คนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่ง นำโดย นายบรรเจิดกลิ่นจันทร์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่ง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา กำกับติดตามการดำเนินงานของแต่ละกลุ่มงาน ภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และกลุ่มโรงเรียนมีดังนี้ นายสมบูรณ์เกียรติบัณฑิต นายสุนัทบุญสวน นายชาญณรงค์ฐานะวิจิตร นายวิทยาเกษาอาจ ผู้อำนวยการกลุ่ม สิบ กลุ่มงาน
Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle.
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่ง มีแนวการบริหารสำนักงานและการบริหารการจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่งโดยยึดหลักการมีส่วนร่วมด้วยโครงการชวนเป็นผอ.เขตด้วยกัน ภายใต้วิสัยทัศน์ ผู้เรียนมีคุณภาพสถานศึกษาและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้มาตรฐาน
Audio Jungle.
ขับเคลื่อนอย่างมีกลยุทธ์ผ่านจุดเน้นสำคัญ แปด ประการดังนี้ จุดเน้นที่หนึ่งเน้นเรื่องการอ่านออกเขียนได้ โดยส่งเสริมให้มีการจัดการเรียนเชิงรุก Active Learning และการสร้างนวัตกรรมในการแก้ปัญหาการอ่านออกเขียนได้ จุดเน้นที่สองเน้นเรื่องการวัดผลการเรียนรู้ตามมาตรฐานและตัวชี้วัดในหลักสูตรเน้นการประเมินตามสภาพจริงและการเสริมพลังบวก จุดเน้นที่สามเรื่องของการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เน้นให้สถานศึกษาได้พัฒนาระบบและการจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพประสิทธิผล จุดเน้นที่สี่เรื่องของการนิเทศ มีการสร้างเครือข่ายการนิเทศโดยเน้นการนิเทศทางตรงและทางอ้อม นำระบบ การนิเทศออนไลน์มาสนับสนุนโดยผ่านระบบ เอส เอ เอส อาร์ จุดเน้นที่ห้าการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีความปลอดภัย เพื่อดูแลนักเรียนให้มีความปลอดภัยเหมือนอยู่บ้านตนเอง โดยเน้นให้คณะกรรมการลงพื้นที่รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามสภาพจริง จุดเน้นที่หกเรื่องของการจัดสภาพแวดล้อมในสถานศึกษาให้เอื้อต่อการเรียนรู้ เน้นให้สถานศึกษาจัดสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนให้สะอาดร่มรื่นและเอื้อต่อการเรียนรู้เป็นสำคัญ นอกจากนี้เรายังมีการแต่งตั้งกรรมการประเมินสภาพจริง ของสถานศึกษา โดยเครือข่ายของการจัดการศึกษาได้แก่กรรมการสถานศึกษา ผอ.รพ.สต.นายกอบต.หรือผู้แทนศึกษานิเทศและก็ทีมบริหารของสำนักงานเขต จุดเน้นที่เจ็ด การพัฒนาตัวเองและพัฒนาวิชาชีพด้วยกระบวนการ พี แอล ซี และ ไอ ดี Plan มุ่งให้ผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาได้พัฒนาตนเองพัฒนาวิชาชีพเพื่อสามารถปฏิบัติงานได้เต็มศักยภาพ จุดเน้นที่ แปด เป็นจุดเน้นสุดท้ายคือ หนึ่งโรงเรียน หนึ่งคุณภาพ โดยเน้นให้สถานศึกษาได้ค้นพบตนเอง พัฒนาคุณภาพ และพัฒนาศักยภาพ เพื่อมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ของงานให้เป็นที่ประจักษ์ สามารถเผยแพร่และเป็นต้นแบบในการจัดการศึกษาได้
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่ง ดำเนินการประเมินผลการดำเนินงานของสถานศึกษาทั้งเชิงประจักษ์และตรวจเอกสารผลงานตามจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่ง โดยมีบุคคลทั้งภายในและภายนอกเป็นคณะกรรมการ ความสำเร็จของการพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่เกิดขึ้นคือ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีระบบการบริหารจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล สถานศึกษาบริหารจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ ครูออกแบบการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนด้วยกระบวนการ พี แอล ซี ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างเหมาะสม ตามวิสัยทัศน์ที่ว่า ผู้เรียนมีคุณภาพ สถานศึกษาและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้มาตรฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่ง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ พื้นที่แห่งคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่ง
Audio Jungle. Audio Jungle.